สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาทุกคนไปชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด ที่สนามสมโภชเจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งเป็นเกมนัดแรกของทีมชาติไทยนะครับ ลงสนามพบกับทีมชาติมาเลเซีย บรรยากาศก่อนเกมครับ มีแฟนบอลมารอเพื่อซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันมาต่อคิวกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ แม้ว่าฝนจะตกลงมาแต่ก็ไม่ทำให้แฟนบอลเนี่ย ย่อท้อแต่อย่างใดครับ ต้องเรียกว่าอย่างนี้เลยว่าไม่มีการย่อท้อแต่อย่างใดต่อแถวกันเอาเสื้อกันฝนมาต่างชาติเห็นแล้วก็ยังบอกว่าโอ้โห แฟนบอลไทยเนี่ยเป็นระเบียบกันจริงๆครับ ต่อแถวกันยาวเป็นกิโลกิโลเลยนะครับ ก็ถือว่านี่เป็นบรรยากาศก่อนเกม ซึ่งเกมคู่แรกครับ ก็เป็นทีมชาติทาจิกิสถานลงสนามพบกับตรินิแดดครับ แล้วก็ผลปรากฏว่าทาจิกิสถานนี่ก็แซงเอาชนะตรินิแดดไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลา ห้าโมงครึ่ง จากนั้นก็เป็นเกมระหว่างทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียครับ เกมนี้มาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยก็จัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามแบบที่ถนัดที่ใช้มาโดยตลอดครับ ผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัฐกุล ลงเฝ้าเสาครับ ส่วนแบ็คโฟร์ครับ ใช้กฤษดากาแมนจับคู่กับพรรษาเหมวิบูลย์ แบ็คขวาเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม และแบ็คซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทันครับ ขณะที่แดนกลางครับตัวรับใช้วีรเทพป้อมพันธ์ โดยมีทิติพันธ์พ่วงจันทร์เล่นเป็นตัว box to box ขณะที่กัปตันทีมครับก็เป็นชนาธิปสงกระสินครับ ที่เป็นตัวฟรีครับคอยบัญชาเกมในแนวรุก ส่วนเกมรุกฝั่งขวาก็เป็นสุภโชคสารชาติครับ ฝั่งซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาและกองหน้าตัวเป้าก็เป็นสุภชัยใจเด็ดครับ เริ่มเกมได้ สิบสี่ นาทีครับ ทีมชาติไทยก็เปลี่ยนตัวคนแรกครับ ชนาธิปสงกระสินครับ ได้รับบาดเจ็บก็ต้องเปลี่ยนสุมัญญาปุริสายไปลงทำหน้าที่แทนครับ นาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับ มาเลเซียก็มาได้ประตูออกนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ จากซาวาฟีราชิตเปิดไปที่เสาสองให้คอบินอองตวัดยิงเข้าไปครับ จังหวะนี้โอ้โหก็ถือว่ากองหลังเรานี่พลาดพอสมควรนะครับ ปล่อยให้คอบินเนี่ยสามารถสอดเข้ามาที่แถวสองได้ครับ เข้าสู่ครึ่งหลังครับ ทีมชาติไทยก็เปลี่ยนผู้เล่นสามคนโดยส่งปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ สุพนัทเหมือนตาและพิทวัฒน์สุขจิตธรรมกุลลงมาเล่นแทนทิติพันธ์พ่วงจันทร์บดินทร์ผาลา แล้วก็วิรเทพป้อมพันธ์ครับ ช่วงต้นครึ่งหลังครับก็ยังเป็นมาเลเซียที่ครองบอลได้มากกว่า แล้วก็มีโอกาสลุ้นได้ประตูที่สองในนาทีที่หกสิบเอ็ดครับ จากจังหวะที่ดาเลนล็อก ได้สอดขึ้นมาโขกหน้าประตูครับ แต่ว่ายังดีที่ปฐมพลเนี่ยยังเซฟไว้ได้แหมช่วยชีวิตทีมชาติไทยจริงๆ เกมนี้เท่าที่เห็นนะฮะ ก็กองหลังของเรานี่ยังไม่ค่อยลงตัวนะ ยังมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นอยู่เรื่อยๆครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บจังหวะนี้ครับก็เป็น สุมัญญาปุริสายครับที่ยืนอยู่ลูกตรงลูกฟุตบอลครับเตรียมที่จะเปิดฟรีคิกนี่เป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บจังหวะสุดท้ายแล้วก็เปิดมาแล้วก็เป็นพรรษาเหมวิบูลย์ครับโขเข้าไปครับ ทีมชาติไทยตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายเลยครับโอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับโอ้โหแฟนบอลในสนามสมโภชเจ็ดร้อยปีเนี่ยโอ้โหเฮกันสนั่นครับพรรษาเหมวิบูลย์มาต่อชีวิตให้กับทีมชาติไทยได้สำเร็จครับแล้วก็หมดเวลานะครับก็เป็น ทีมชาติไทยกับมาเลเซียเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษนะครับ ในช่วงการดวลจุดโทษครับทีมชาติไทยยิงเข้าทั้งหมดสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกฤษดากาแมนสุพนัทเหมือนตารวมถึงมิกกี้ปฐมพลยิงเข้ากันหมดนะครับพอมาถึงคนที่สี่ครับเป็นสุภโชคสารชาติครับที่ยิงไปติดเซฟก็ทำให้ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายแพ้มาเลเซียไปสามประตูต่อห้านะครับหลังจากที่เสมอในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่งผลให้ทีมชาติไทยก็อกหักครับไม่ได้เข้าชิงทำได้เพียงเข้าไปชิงอันดับสามกับตรินิแดดครับโดยจะเตะกันวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนะครับเวลา ห้าโมงครึ่ง สุดท้ายทีมชาติไทยก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้นะครับแปดปีแล้วครับที่ทีมชาติไทยยังไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้ครั้งสุดท้ายที่เอาชนะได้ก็ปีสองพันสิบสี่ครับสมัยที่ซิโก้คุมทีมชาติไทยอยู่ครับ มาดูประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้ที่ผมมองเห็นคร่าวๆนะครับที่ทำให้ทีมชาติไทยไม่ประสบความสำเร็จไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นด้วยไหมถ้าเกิดไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับประเด็นแรกที่ผมเห็นชัดๆเลยนะครับทีมชาติไทยเนี่ย แพ้บอล pressing สังเกตดูเลยครับว่าเวลาทีมชาติไทยเจอบอล pressing ที่ไรเนี่ยไปไม่เป็นทุกทีนะครับประกอบกับเกมนี้ สนาม ลื่นด้วยแล้วก็มาเลเซียเปิดเกมกดดันตั้งแต่ต้นเกมนะครับ pressing หนัก pressing สูงทีมชาติไทยก็แกะ pressing ไม่ค่อยได้ก็ทำให้ ไม่ค่อยมีจังหวะในการที่จะครองบอลเท่าไหร่เป็นมาเลเซียที่ทำเกมได้หวือหวามากกว่าแล้วก็จังหวะบอลแรกของมาเลเซียเนี่ยทำได้ดีนะครับจะสังเกตได้จะสังเกตเห็นได้ว่ามาเลเซียเนี่ยเล่นบอลจังหวะแรกได้ดีแล้วนักเตะเขาก็มีความเร็วก็ทีมชาติไทยเรื่องนี้คงจะต้องเร่งแก้ไขปรับปรุงโดยด่วนครับ อีกประเด็นครับก็คือการขาดชนาธิปไปนี่ส่งผลกระทบต่อทีมชาติไทยพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่มีตัวพลิกเกมถ้าเกิดมีชนาธิปอยู่ในทีมเนี่ยผมว่าจังหวะสวนกลับหรือว่าจังหวะทีเด็ดทีขาดที่จะสวิตช์บอลจากรับเป็นรุกเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้การเปลี่ยนสุมัญญาลงมาเนี่ยผมว่ามันไม่สามารถทดแทนกันได้นักเตะคนที่ผมมองว่าน่าจะแทนได้เนี่ยก็คือจักรพันธ์แก้วพรหมครับเพราะว่าเซนส์บอลแล้วก็ธรรมชาติของเขาคือตัวรุกย้ายออกจากบุรีรัมย์ไปเล่นให้กับราชบุรีเนี่ยก็ได้เป็นกัปตันทีมเลยนะเอาชนะใจเพื่อนๆได้แล้วก็ผลงานดีด้วยจนได้กลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้งเสียดายที่ไม่ได้ลงสนามนะครับประเด็นที่สามเนี่ยก็คือนักเตะผมมองว่า มันเหมือนกับว่านักเตะเนี่ยขาดความเข้าใจกันเล็กๆน้อยๆนะครับความมันมีความผิดพลาดจังหวะขาดขาดเกินๆให้เห็นอยู่หลายครั้ง จังหวะที่จะต้องแทงบอลไปช่องนี้แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมไม่ไปหรือจังหวะที่จะจ่ายบอลให้กันเนี่ยบางทีก็ control บอลไม่ได้หรือว่าไม่พร้อมที่จะเล่นนะฮะ ประเด็นที่สี่ครับก็คือความผิดพลาดของกองหลังนะครับเกมนี้แนวรับของเราเนี่ย ค่อนข้างจะเสียบอลง่ายแล้วก็มีความผิดพลาดให้เห็นครับเกินสองครั้งแน่นอน หนึ่งครั้งเป็นประตูอีกหนึ่งครั้งก็เกือบที่จะเสียประตูครับดีที่ปฐมพลเนี่ยเซฟไว้ได้ผมมองว่าเกมรับของเราเนี่ยน่าจะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ประเด็นสุดท้ายครับก็คือ การเล่นบอลหลายจังหวะแล้วก็ขาดไอเดียในการเข้าทำซึ่ง เราไม่ค่อยได้เห็นฟุตบอลที่เล่นเท้าสู่เท้าเหมือนเมื่อก่อนในปี สองพันสิบสี่ ที่คว้าแชมป์ซูซูกิครับอ่ะชุดนั้นยังมีบอลเล่นกันเท้าสู่เท้าแล้วผมมองว่ามันเหมาะกับสไตล์ของทีมชาติไทยมากๆนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยตัวเล็กน่าจะต้องเล่นบอลเท้าสู่เท้าไม่ควรโยนเกมนี้เราจะเห็นได้บ่อยมากๆว่าพอบอลแนวลึกเนี่ยไปไม่ได้ปุ๊บโยนออกข้างเพราะว่ากองหลังเขาแพ้เกมรับและกองหน้าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็จะออกซ้ายออกขวาแล้วโยนเข้ามาสุดท้ายก็โดนเขาตัดแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเกือบทั้งเกมไม่ค่อยเห็นจังหวะทำชิ่งสวยๆในการเข้าไปทำประตูนี่คือสิ่งที่เราขาดหายไปและต้องเร่งปรับปรุงโดยด่วนนะครับ และนี่ก็คือห้าประเด็นที่ผมมองเห็นในวันนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ครับ ส่วนโปรแกรมของทีมชาติไทยก็เตรียมที่จะลงเตะนัดชิงที่สามในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับพบกับตรินิแดดถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ เอ เอส พี ครับส่วนคู่ชิงระหว่างทาจิกิสถานพบกับมาเลเซียเตะเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับถ่ายทอดสดทาง เอ เอส พี ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ